สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอหยิบยกเรื่องสินเชื่อ PAY next ที่อยู่บน app True Money Wallet มาพูดคุยวันนี้นะครับเพราะว่าหลายคนสงสัยนะครับว่า ทำไมบางคนถึงเบิกเงินสดได้ แต่ทำไมบางคนถึงเบิกเงินสดไม่ได้ ปุ่มมันไม่ชัดเจนนะครับกดไปเท่าไหร่มันก็ ไม่ไปนะครับสำหรับคนที่เบิกได้นะครับพอกดครั้งเดียวมันก็ไปแล้ว นะครับ ซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่า ทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับคนที่นะครับถอนเงินสดออกได้นะครับสำหรับสินเชื่อ PAY next นะครับที่อยู่บน app True Money นะครับเป็นเพราะว่านะครับ คนนั้นนะครับเขาสมัครสินเชื่อตั้งแต่เริ่มแรก นะครับซึ่งถ้าใครสมัครแต่เริ่มแรกนะครับมันสามารถเบิกเงินสดได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับสมัครทีหลังนะครับ ไม่สามารถถอนเงินสดออกได้นะครับเพราะว่าทางสินเชื่อนะครับเขาได้เปลี่ยนเงื่อนไขใหม่นะครับสำหรับคนที่สมัครทีหลังนะครับไม่สามารถเบิกเงินสดได้นะครับปุ่มนี้มันก็จะเป็นจางๆนะครับจิ้มเข้าไปมันก็ไปไหนไม่ได้นะครับอันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะครับเขาเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครนะครับต้องการเบิกเงินสดออกมาใช้นะครับเราก็สามารถทำได้นะครับผมคนบ้านๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับให้เราสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับ สินเชื่อที่ชื่อว่า PayNext Extra นะครับอันนี้นะครับสามารถถอนเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับถ้าเราสมัครผ่านนะครับ ซึ่งนะครับในการสมัครนะครับมันก็ง่ายๆนะครับให้เรา กดลงทะเบียนแล้วก็ส่ง statement ธนาคารนะครับเราก็ สามารถสมัครได้นะครับและได้รับการอนุมัติภายในประมาณ10 นาทีนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับอันนี้นะครับผมได้รับวงเงิน 30,000 บาทเห็นไหมครับ นี่คือสมัครตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับถ้าใครสมัคร PAY next อยู่นะครับแนะนำให้เราสมัคร PAY next Extra ไปด้วยนะครับเราจะได้ เงินสดออกมาใช้นะครับถ้าใครต้องการ วงเงินสดนะครับก็สามารถสมัครสินเชื่อ PAY next Extra ได้นะครับเพราะว่า ในแอป True Money Wallet นะครับมันมีสินเชื่อที่ชื่อว่า PAY next กับ PAY next Extra นะครับอย่าสับสนนะครับ PAY next ไม่สามารถถอนเงินสดออกมาได้นะครับแต่ว่าสามารถใช้ สแกนตามร้านค้าต่างๆได้นะครับอย่างเช่น เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมนะครับ สำหรับสินเชื่อ PAY next Extra นะครับสามารถถอนเงินสดออกมาได้เลยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มถอนเงินนะครับเราต้องการเท่าไหร่นะครับตาม วงเงินที่เราได้รับการอนุมัตินะครับ แล้วก็กรอกจำนวนเงินเข้าไปนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำวงเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับมีคำถามนะครับ ก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคนบ้านๆนะครับ จะเข้ามาตอบคอมเมนต์นะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมเองนะครับ สวัสดีครับ